ครับสวัสดีครับ Nissan Big M run น้ำมันคอมเข้าไปครับแต่อันนี้เรา ผมต้องใช้ ใช้น้ำยาดัน นะครับใช้น้ำยาดันเข้าไป น้ำมันคอมอยู่ในนี้แล้วครับ ดันเข้าไป ลองเข้าไปดูครับเย็นไหมครับ <laughs> เข้าไปแล้วดีกว่าเดิมฮะ
เพราะของเก่ามันก็เย็นแล้วแต่ก็เย็นอ่ะเย็นเลย
นี่เย็นฉ่ำอ่ะ แล้วคอมเพรสเซอร์แอร์จะทน
ถ้าเรามาล้างบ่อยๆได้ยิ่งดีใช่ไหมตรงนี้
ดีครับดีมาก
เดี๋ยวเราซื้อ
มันได้ผล
ซื้อตัวนี้แค่ตัวนะซื้อเป่า
แวะมาที่นี่ก็ได้ครับ ไม่ต้องไปซื้อ
ไม่เพราะว่าเราก็ไอ้อยู่บ้านแล้วก็ทำเราได้
นี่ครับลองเข้าไปดูใหม่เย็นกว่าเดิมอันนี้เย็นกว่าเดิมเลย
เย็นครับเย็น
เนี่ยเย็นกว่าเดิมเลยฮะ
มันฉ่ำ
ฉ่ำเลยใช่ไหมฮะเดี๋ยวครับ
ครับผม
แอร์เย็นฉ่ำไหมครับ
เย็นฉ่ำครับ
ครับผมฟรีไหมครับ
ฟรีครับ
ดีไหมครับ
ดีมากครับ
ถูกใจป่ะครับ
ถูกใจเลยเดี๋ยวจะเติมเติมน้ำมันตัวนี้ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณมาก อ๋อซินโตฟอนได้ไหมอ่า
เติมด้วยครับเพราะว่าสุดยอดครับ
อ่า งั้นดับเครื่องเลยครับดับเครื่อง เดี๋ยวเอาซินโตฟอนก่อน ซินโตฟอนมีอยู่แล้วหรือเปล่าฮะหรือจะซื้ออีกขวดหนึ่งซื้ออีกขวด
ของผมเลยไอไอไอขวดเมื่อกี้เพื่อนฝากซื้อ
อ๋อนี่ซื้ออีกขวดหนึ่งใช่ไหม
นี่ของผมเติมของคันนี้เลยเติมซื้อใหม่
อันนี้นะเอาใหม่นะครับ
อันนี้ผมเติมคันนี้เลย
อ่าครับ ซินโตฟอนครับสารเทฟลอนนะครับนาโนเทคโนโลยีนำเข้าจากประเทศอิตาลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวเติมใน Nissan Big M
เอาเลยลูกค้าเติมไปแล้ว
ลูกค้าเติมไปแล้วถูกใจป่ะครับประทับใจซื้อซ้ำครับ
ติดใจครับ
โอเคครับ
ไอ้ที่เพื่อนเพื่อนฝากซื้อ
อ๋อ
ที่บอกว่าจะเอาขวดสองขวดอ่ะ
อ่า เนี่ยแล้วเดี๋ยวลอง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  เช็คเรื่องน้ำมันดู ประหยัดลงไปเลยล่ะครับแบบเห็นเห็น
ยังไม่ต้องเช็คเรื่องน้ำมันก็ได้ดูขับแล้วเป็นยังไง
ไม่ต้องพูดถึงเติมพวงมาลัย power ด้วย
เติม power ได้ก็ได้ใช่ไหม
ก็ มันก็ไปหล่อลื่น ใน ใน power เราใช่ไหมฮะ
อ๋อ
แล้วเราที่เหลือตรงนี้เราก็
ใส่ให้หมดไปเลยที่เหลือเราก็ไปเติมมันเครื่องใช่ไหม
เปิดฝาดีเซลครับเดี๋ยวผมเติมน้ำมันดีเซลให้
อ๋อ อ๋อเหรอ
คันนี้ดีเซลเดี๋ยวผมมีน้ำมันเดี๋ยวเอาน้ำมันดีเซลใส่ไล่เลยเปิดฝาเลยครับ
เดียวใช้ได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างคนเดียว
ไปตรงไหนก็ตรง
แต่ว่าคันนู้นคันนี้ไม่ไปกินน้ำมันคันนู้นจะกินน้ำมันมากกว่าคันขาว
จุดตรง
คันคันขาว
ถ้าลองไปแล้ว
เดี๋ยวเหลือไว้คันขาวหน่อยก็ได้
คุณบ่าวใช้โซล่าเหรอ
คันขาวอย่างนี้นะ ดีเซล
อ้าวนี่ใส่โซล่า
อ๋อไม่ได้แล้วเติมไปแล้วไม่เป็นไรคันนั้นผมมีฝามีหน่อย มีไอ้ก้นขวด มีก้นขวดนะ
แต่เราเป็นดีเซลว่ะ
ไม่ใช่คันนั้นมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าดีมันใส่ดีเซลปั๊บ
ใส่ใส่น้ำมันดีเซลไม่เอ้ใส่น้ำมันใส่น้ำมันในน้ำมัน
เบนซิน
เบนซินไม่ได้ใช่ไหม
เบนซินก็คือเบนซินไงอันนี้เรา
ใช่ใช่ใช่เบนซินใช่
เราเป็นเรา
อันนี้ผสม
ดีเซล
ไม่ใช่
ไม่อีกขวดหนึ่งยังไม่ได้ผสมเลย
อ่าอ่าครับผม
เดี๋ยวผสมกันนะ
ครับสตาร์ทเครื่องได้เลยครับ
พอช้างโทรมาสวัสดีครับ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเติมลงไปนะ
เนี่ยมาสองคันแล้ว
ซินโทฟอน นะครับ
นี่คันแดงมาแล้วเนี่ยแล้วก็ใส่นี่ด้วย
ติดใจซื้อซ้ำครับ สวัสดีครับ
เริ่มตัวคันสอง